สวัสดีคร,รับครูหนุ่มเรียนปิงปองนะคะร,นรับครูหนุ่มจะมาปิงปองแบบรีเทนบอร์ดนะครับผมด,มนด,ดนนน้นแม่ตั้งรีเินบอร์ดให้เปียนไปด้านแม่แหนะครับ ชุดของโคหนุ่มเป็นเกงยันสาก้านะครับ็เนเสื้อยันสาก้ากเกงเคเลซีรองเท้าแอตารับแต่นะครับส่วนไม้เป็นยิมนเหนือ N1 ส4่นะเนเอ็นสีจุลาไลเซอร์รูห้แล้วก็ว i กแพ s s ีศ1นนะครับผม มาชมกันครับข้างแม็กเอ็น เป็นการมองกันบนนะคร